สวัสดีค่ะคำแก้วมาพบกับท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้อีกเช่นเคยเนาะค่ะสวัสดีงวดใหม่ค่ะงวดนี้สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดงวดเก่าผ่านไปงวดใหม่เข้ามาเนาะค่ะในงวดที่ผ่านมาในช่องเขยอีสานใต้มีตัวเลขที่แม่นยำทั้งเลขความฝันเลขปฏิทินเลขสูตรหลายต่อหลายคลิปเนาะค่ะส่วนมากเป็นเลขความฝัน ที่เข้าตรงๆบางท่านแม่นทั้งบนล่างแตกสามตัวบนสองตัวล่างก็มีค่ะเยอะมากเลยเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเกือบยกช่องก็ว่าได้เนาะและอีกคลิปหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปฏิทินหลวงปู่สวงเลขเข้าแทบทุกงวดจริงๆค่ะท่านผู้ชมเข้าแทบทุกงวดเลยงวดที่ผ่านมาก็คือเข้าสี่หก เลขออกสี่หกเนาะค่ะถือว่าแม่นมากเข้าตลอดทั้งปีค่ะแทบสิบ่หลุดเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวง ค่ะอันนี้คือเลขปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะในงวดที่ผ่านมาเนาะก็คือเข้าสี่หกล่างนี่คือตรงงวดก็สี่หกข้ามงวดก็เป็นสี่หกเหมือนกันเนาะก็คือเลขมันเข้าทั้งตรงงวดและข้ามงวดเลยออกสี่หกตรงๆไม่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ ค่ะก็ถือว่าแม่นยำทั้งตรงงวดและก็ข้ามงวด ก็เช่นเคยค่ะคำแก้วกับที่นำเสนอทั้งตรงงวดและข้ามงวดให้ดูอีกเช่นเคยเนาะท่านไหนที่แปลเลขเก่งๆก็คอมเมนต์มาอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เห็นด้วยบางทีเลขมันอาจจะดูยากหน่อยก็ช่วยๆกันดูช่วยๆกันแปลเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ด เลขออกวันที่สิบหกออกตรงกับวันศุกร์ค่ะขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า ออกวันศุกร์เนาะค่ะงวดนี้ค่ะตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่สิบหกก็คือไม่สลับซับซ้อนค่ะมองเห็นชัดเจนเนาะค่ะ ชัดเจนมากค่ะหรือใครจะดูให้มันซับซ้อนหน่อยก็ได้เนาะค่ะแต่คำแก้วจะเอาที่เห็น ง่ายๆชัดๆเพราะว่าเวลาที่ออกมันก็จะออกเลขที่เราเห็นง่ายๆซะมากกว่าเนาะค่ะ ตัวเลขที่อยู่ในช่องวันที่สิบหกก็คือข้างบนเป็นเลขสาม ตรงกลางเป็นเลขสี่แล้วก็ข้างล่างเป็นได้ทั้งเลขหกเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์ คำแก้วจะเอาประมาณนี้เนาะค่ะก็คือมีเลขสามเลขสี่เลขหกเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์ ก็ถือว่าชัดเจนมากอันนี้คือที่ดูชัดๆเนาะค่ะที่เห็นชัดๆก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจับเป็นเลขสามตัวก็น่าจะเป็นสามหางเนาะค่ะ ก็คือสามสี่หก สามสี่หกก็ต้องกันสามสี่เก้ากันหกกับเก้ามันตีลังกาเนาะค่ะ และอีกหางหนึ่งก็คือสามสี่ศูนย์มองข้างล่างเป็นเลขศูนย์เนาะค่ะ สามสี่หกสามสี่เก้าสามสี่ศูนย์อันนี้คือเลขตรงงวดเนาะค่ะคำเคี้ยวก็จะดูประมาณนี้แต่ถ้าดูให้สลับซับซ้อนไปอีกก็ น่าจะมีเลขสองแฝงอยู่ด้วยค่ะเลขสองเลขหนึ่ง แต่มันก็จะหลายตัวเนาะคำเคี้ยวเลือกเอาอันที่เห็นชัดดีกว่าค่ะ อันนี้คือตรงงวดค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้ามงวดพร้อมๆกันค่ะ ค่ะตัวเลขข้ามงวดของปฏิทินหลวงปู่สวงข้ามไปหนึ่งกันยายนหกเจ็ด งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดเนาะค่ะตัวเลขก็ จะดูว่าง่ายก็ง่ายจะดูว่ายาก ก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะค่ะแต่คำแก้วก็จะแปลตามที่มองเห็นเนาะค่ะในช่องที่หนึ่งกันยาเลขตัวบนสุดน่าจะเป็นเลขเก้า เลขเก้าไม่ก็เลขสองค่ะข้างบนเนาะตรงกลางก็อาจจะเป็นเลขเจ็ดก็ได้หรือเลขสามก็ได้คำแก้วก็จะยังไม่แปลให้มันลึกซึ้งเท่าไหร่เนาะค่ะเพราะว่าเป็นเลขข้ามงวด คำแก้วจะเอาตรงกลางเป็นเลขสามอย่างเดียว แล้วก็ข้างล่างสุดก็น่าจะเป็นเลขหกหรือว่าเลขเก้า เพราะฉะนั้นคำแก้วก็จะแปลเอาที่เห็นตามที่คำแก้วเลือกเนาะค่ะก็คือ เก้าสามหก หางแรกเนาะ ค่ะหรือไม่ก็เก้าสามศูนย์ ข้างล่างเป็นเลขศูนย์ก็ได้เนาะค่ะเป็นได้ทั้งเลขหกแล้วก็เลขศูนย์ แล้วก็อีกหางหนึ่งก็เอาข้างบนเป็นเลขสองก็คือสองสามหก ก็กันด้วยสองสามเก้าเนาะ จริงๆเลขของช่องวันที่หนึ่งนี้ถ้าแปลน่ะมันแปลได้เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมมันอาจจะมองเป็นเลขเจ็ดด้วยก็ได้อะไรก็ได้เนาะค่ะอาจจะแปลได้หลายตัวมากๆเลขแบบนี้มันไม่ค่อยชัดเจนเนาะค่ะอาจจะแปลได้หลายหางแต่คำแก้วเลือกเอาแค่สามหางหลักๆเนาะค่ะก็คือเก้าสามหก เก้าสามศูนย์แล้วก็สองสามหก แล้วก็อย่าลืมกันสองสามเก้าคำแก้วจะเอาเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคำแก้วสิไปสรุปใส่กระดาษให้เบิ่งพร้อมๆกันค่ะว่าเห็นเป็นเลขตัวใดแน่ค่ะ ค่ะก็ได้เบิ่งกันไปแล้วเนาะค่ะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงทั้งตรงงวดและข้ามงวดคำแก้วก็จะแปลให้แบบที่มองเห็นชัดๆแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่มองเห็นแบบสลับซับซ้อนหรือว่าลึกซึ้งยังไงก็บอกมาด้วยเนาะค่ะพิมพ์คอมเมนต์มาเนี่ยเนาะค่ะอันนี้ก็คือปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินงวดสิบหกสิงหาหกเจ็ดอันนี้คือตรงงวดและก็ข้ามงวดเนาะค่ะตรงงวดก็คือคำแก้วก็ดูให้แบบชัดๆเลยเนาะค่ะเพราะว่ามันชัดเจนเนาะเลขตรงงวดก็คือสามสี่หก สามสี่เก้า สองหางนี้สำคัญมากค่ะหกกับเก้าเนาะค่ะแล้วก็อีกหางหนึ่งก็คือสามสี่ศูนย์ ถ้าท่านผู้ชมตัดเล่นก็เป็นสามสี่ สามหก สามเก้า สี่เก้า สี่หกก็ออกไปแล้วเนาะค่ะแล้วก็สามศูนย์ สี่ศูนย์ก็ได้ ส่วนมากเลขปฏิทินหลวงปู่สวงมักจะเข้าสองตัวเนาะค่ะต้องตัดเล่นอาจจะเข้าตัวหน้ากับตัวท้ายก็ถือว่าเข้าเข้าตัวท้ายสองตัวก็ถือว่าเข้าเข้าตัวหน้ากับตัวกลางก็ถือว่าเข้าเพราะว่ามันอยู่ในเลขหางเดียวเนาะอย่าลืมตัดเล่นด้วยเนาะค่ะถ้าชอบหางไหนเนาะค่ะสี่หกออกไปแล้วสามสี่ยังไม่ออกค่ะสี่เก้ายังไม่ออกแล้วก็ สามศูนย์ สี่ศูนย์ก็ได้เนาะอันนี้คือตรงงวดค่ะต่อมาข้ามงวดค่ะข้ามงวดไปหนึ่งกันยาหกเจ็ดเลขวันที่หนึ่งกันยาคำแก้วมองดูแล้วมันเป็นได้หลายตัวมากๆค่ะ เป็นได้เลขหลายเลขมากๆเลยเพราะฉะนั้นคำแก้วขออนุญาตเลือกเอาที่คำแก้วชอบเนาะค่ะก็คือเก้าสามหก เก้าสามศูนย์แล้วก็สองสามหก สองสามหกก็อย่าลืมสองสามเก้า แต่บางคนอาจจะมองเป็นเลขเจ็ดได้ด้วยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมองเนาะค่ะอันนี้คำแก้วเอาเอาที่คำแก้วเลือกมาก็แล้วกันเนาะค่ะถ้ามองเห็นเป็นเลขเจ็ดมันก็จะเป็นได้อีกหลายตัวมากเลยเป็นเก้าเจ็ดเป็นเจ็ดหก อันนี้คำแก้วก็เลยเอาแค่ง่ายๆก่อนเนาะตามที่มองเห็นเพราะว่ามันเป็นข้ามงวดก็เอาแค่เก้าสามหก เก้าสามศูนย์ สองสามเก้า สองสามหกไปก่อน อันนี้คือข้ามงวดเนาะค่ะค่ะอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บไว้อันนี้เลขปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินงวดสิบหกสิงหาหกเจ็ดค่ะ ค่ะ ออกแทบทุกงวดค่ะเลขปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะแล้วงวดนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาเลขปฏิทินบ้านแม่ต้นที่ว่าผีมาบอกว่าเลขอยู่ในปฏิทินเนาะแล้วแม่ต้นไปดูก็เลขเข้าสี่หก ตรงๆเนาะสี่หกงวดนี้ก็เลยคิดว่าคำเกี่ยวกับเขยอีสานใต้จะทำคลิปปฏิทินบ้านแม่ต้นด้วยก็เลขมันแม่นแม่นมากอยู่เนาะค่ะเป็นแม่ต้นดูเป็นสี่เก้าหกคำเกี่ยวดูเป็นสี่สองหก แล้วมันก็ออกที่สี่หก เพราะฉะนั้นก็จะนำเสนองวดสิบหกสิงหาท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็แปลเลขไปพร้อมๆกันจะทำเป็นคลิปลักษณะนี้อีกเนาะค่ะให้ได้ให้ได้ดูเนาะปฏิทินสำนักไหนถ้ามันแม่นมันก็จะแม่นหลายๆงวดอยู่เนาะค่ะเหมือนหลวงปู่สวงแม่นก็แม่นตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็แม่นทุกๆปีด้วยเนาะค่ะก็จะนำเสนอให้ดูแล้วก็ โตคำเกี่ยวเอง ก็จะตามความฝันเนาะให้เคยแสนใต้ตามความฝันของคนที่ฝันแม่นแล้วก็ อาจจะหาคนใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะงวดที่ผ่านมามีคนที่เข้ามาใหม่ก็คือพี่ฝน แล้วเลขพี่ฝนก็ออกจริงๆค่ะก็ส่วนมากคนที่เข้ามาใหม่ก็จะแม่นยำค่ะก็ฝากติดตามรับชมเนาะค่ะคลิปต่างๆของช่องเขยอีสานใต้ก็จะมีให้ดูอยู่ตลอดและท่านผู้ชมอยากชมคลิปแนวไหนหรืออยาก ชมเลขของท่านไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้ติติงเนาะค่ะร่วมกันคอมเมนต์เข้ามามีเลขดีเลขเด็ดเลขฝันอยากแปลฝันก็คอมเมนต์เข้ามาได้คำแก้วอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าขออภัยที่ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เนาะค่ะจะตอบเฉพาะคอมเมนต์ที่เป็นประโยคคำถาม ถ้าคำแก้วตอบได้คำแก้วก็จะตอบเนาะค่ะก็ขอบคุณมากๆที่รับชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะฝากเอาไว้อย่างมากเลยก็คือปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะมันแม่นอยู่ตลอดฝากพิจารณาเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข ตลอดไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ